มาแล้วหนึ่งครับตะกร้อวิ่งไปนะครับ ก็ทรายลงอยู่ต่อ สวย ตะกร้อ ด้วย ตอนนี้มีตัวครับมีตัวเห็นไหมครับนี่ครับตัวใกล้ๆครับ หนึ่งมือครับได้ก้อยได้พี่น้องเด้อเนี่ยครับตามกันดูไปด้วย ก็ผ่านแล้ว ตัวนี้นะครับเห็นโลโก้ตรงนี้นะครับก็ฝากด้วยแล้วกันนะครับ
มีเบอร์โทร
สวัสดีครับ นานานักตกปลาทุกท่านครับวันนี้พบกับผม ศักดา channel เหมือนเดิมครับ วันนี้ ออกหมายอีกแล้วครับ นะครับที่คลองส่งน้ำสุวรรณภูมินะครับ แต่วันนี้ย้ายที่นะครับ อ่าวันนี้ย้ายมาที่ อ่าหน้าร้านยางนะครับร้านสั่งการยางนะครับ ตรงที่แอดมินนายาแล้วก็น้าก้าวนะครับ ที่มานั่งกันอยู่บ่อยๆนะครับตรงนี้สถานที่ตรงนี้นะครับ วันนี้ก็ ลงสามคันนะครับวันนี้ นี่ครับ คันหนึ่ง เตรียมตัวแล้วครับเตรียมตัว นี่อีกคันหนึ่งนะครับ ทีนี้ เรามาพิสูจน์เลยว่าวันนี้ ผมใช้ตะกร้อวิ่ง นะครับอีกคันหนึ่งนะครับพิเศษนะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่าตะกร้อวิ่งแล้วก็ สถานที่แห่งใหม่จะเป็นยังไงนะครับ ทิ้งไปก่อนนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับเหยื่อ ก็เป็นเหยื่อเก่านะครับ เหยื่อเก่าน้องบาสนะครับที่ อ่า เหยื่อน้องใหม่นะครับที่ให้มานะครับเหยื่อมันทุกไม้นะครับที่เหลือตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับก็เลย มาลองดู ไม้ใหม่ดูสินะครับ หลังจากเมื่อวานอยู่หน้า อยู่หน้าเครื่องสูบนะครับก็ มีตัวนะครับมีตัวถือว่าผ่านนะครับ วันนี้เรามาลุ้นกันนะครับว่า จะมีตัวไหมนะครับ เรามาตามกันดูครับ ทิ้งบอมแล้ว วันนี้พิเศษครับปกติจะลงสองคันนะ วันนี้ ลงสามคันครับ อ่า ก็นาๆที่ออกหมายนะครับก็ขอให้ มันหมานกันนะครับอย่าลืมส่งงานกันด้วยนะครับ เพื่อความบันเทิงนะครับ วันนี้ก็ได้ถือโอกาสจะ ทำคลิปให้ นาๆได้ชมกันนะครับเพื่อความบันเทิงนะครับ สำหรับพี่น้องที่ชอบในกีฬาตกปลานะครับก็ ติดตามได้นะครับศักดา channel ครับก็จะสรรหา คลิปดีๆนะครับมาให้ ได้ชมกัน เพื่อความบันเทิงคลายเครียดนะครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันครับว่า ผมจะมีตัวไหมวันนี้ มาแล้วครับทิ้งลงไปก่อนครับตะกร้อวิ่ง ทิ้งแล้ว มาแล้วครับมาแล้ว ก็วิ่ง จูดเลย ซึ่ง เราต้องดูว่าปลามันกินระแวงแค่ไหนนะครับ กับตะกร้อวิ่งนี้นะครับ ถ้าระแวงเราต้องใช้ตะกร้อวิ่ง มาดูกันนะครับนี่ วันนี้ไซส์สวยนะครับ เอาละวันนี้ น่าจะมาในทิศทางที่ดีแล้วล่ะ มาลุ้นกันดูนะครับว่าผมจะได้ เป็นปลาเผาไหม วันนี้ใช้ตะกร้อวิ่งสั้นนะครับผมวิ่งประมาณสักศอกกว่าๆนะครับตะกร้อวิ่งวันนี้ มาดูว่าแต่เปิดหน้าลอกช่วยเอานะครับ ถ้าเปิดหน้าลอกช่วยเอาเวลามัน สุด สายวิ่งนะครับมันก็ จะได้หน้าลอกจะได้เปิดช่วยด้วยนะครับ สำหรับปลาระแวงนะครับตัวนี้
อ่ะส่วนวันนี้นะครับก็ มี อุปกรณ์นะครับ มาใส่กุ้งด้วยนะครับ มีด้วยกันอยู่ สี่หลังนะครับเดี๋ยวเราจะไปลงดูนะครับเดี๋ยวจะลงไว้สักใกล้ๆแถวนี้นะฮะ เผื่อมีกุ้ง มีอยู่สี่หลังนะครับเดี๋ยวจะลงไปสัก หน่อย เผื่อได้ลุ้น ไปไว้ใกล้ๆแถวนี้ กลับมาปลากินทั้งสองคันเลยครับ กลับไปใส่กุ้งมาครับ ปลากินเลยทั้งสองคัน มาแล้วครับนี่ตะกร้อวิ่ง ตัวนี้ตะกร้อวิ่งครับ อันนึง มาแล้วครับ กระจายมาเลย แม่ ไฟสวยด้วย นี่ครับ สวยงามวันนี้ปลาเผาอย่างเดียวเลย ก็อย่าลืมนะครับถ้าสนใจเหยื่อนะครับที่ผมใช้อยู่ตอนนี้ก็เป็นเหยื่อร้านผมเองนะครับ ก็ มาทดลองให้นะครับ
ครับนะนะวันนี้นั่งแล้วประมาณชั่วโมงนะครับชั่วโมงครึ่งแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะ ให้ชมผลงานนะครับว่า เราได้กี่ตัวแล้วนะครับ อ่ะ มีแต้มหรือยัง เห็นไหมครับ สามโลสี่โลได้แล้ว สุดยอดครับวันนี้ เรียกได้ว่าปลาไซส์ ปลาเผาเลยนะครับ ติดตามกันนะครับเดี๋ยวผมจะ นั่งอีกนิดนึงนะครับเหยื่อจะหมดแล้วนะครับเหยื่อมีแค่ปั้นสองประมาณสองปั้นแค่นี้ครับเดี๋ยวนี้เหลือนิดนึง เดี๋ยวจะดูว่าเหยื่อหมดนี่ก็ จะได้เพิ่มอีกกี่แต้มนะครับ ลุ้นกันต่อครับ
ครับฝั่งนี้ นี่ สู้เหรอสู้เหรอ มามามา เอาไปไหนเรา ตัวครับเป็นตัว ใส่ปลาเผานะ
เอาครับ เมื่อกี้หลุดไปตัว โตพอสมควรนะครับ แต่จะบอกว่าตัวหลุดแล้วมันตัวใหญ่นะ เห็นตัวแล้วค่อยหลุดนะ นี่มามามา นี่ครับวันนี้ไซปลา ไปได้เลยนะครับ
กินพร้อมกันสองคันเลยครับทีนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวคันนึงก่อน มาแล้วมาแล้ว คันนี้ อืมอืมอืม พร้อมกันเลยครับ ตอนนี้ มันหนักเหลือเกิน ได้ลุ้นครับได้ลุ้น อืมยักษ์ใหญ่มาอีกแล้ว มีหน้าล่ะ ตึงแล้ว มันงงเลยพี่น้อง ดูครับไอ้ยักษ์ กินพร้อมกัน
เอาแล้ว เหยื่อจะหมดเท่าไหร่ก็ยิ่งกิน กินต่อเนื่องครับกินจนเหยื่อหมด อ้าวอ้าวอ้าว พัน อ้าว มาแล้วครับ นี่ เหยื่อหมดแล้วครับเหลืออยู่ประมาณสอง เหลืออยู่ปั้นเดียว เหยื่อหมดแล้ว เดี๋ยวลุ้นว่าสองไม้สุดท้ายเนี่ย จะมีตัวไหมนะครับจะได้เพิ่มมาอีกไหมนะครับ เดี๋ยวทีนี้ก็จะไปเก็บอ่า ตะข่ายดักกุ้งแล้วครับไปเก็บตะข่ายดักกุ้งเดี๋ยวจะให้ชมผลงานกุ้งด้วยนะครับติดตามชมนะครับ อ่ะครับนานาวันนี้ก็ หมดเวลาแล้วครับเหยื่อหมดด้วยนะครับมีใช้เหยื่อประมาณปั้นสองเอ่อเท่ากับกำปั้นนี่นะครับ ก็ถือว่าผ่านนะครับได้ ได้ลุ้นอยู่นะครับมีตัววันนี้ตัวสวยๆด้วยนะครับ ก็ขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามรับชมนะครับ
หยาบขึ้นมาหน่อยไง
ก็วันนี้นะครับก็ พ่อของน้องบาสนะครับก็เอาเหยื่อมาส่งนะครับเป็นสูตรใหม่นะครับเดี๋ยวคลิปหน้านะครับเดี๋ยวผมจะรีวิวให้ดูว่า สูตรเนี้ยนะครับ ตรงนี้นะครับมันทุกไม้นะครับตรงนี้
สี
ตัวนี้ครับมันทุกไม้
สีจะ สีจะอ่อนกว่า
สีตัวนี้จะอ่อนกว่าสูตรแรกนะครับตัวนี้สูตรสองนะครับสูตรสองนะครับ
ต้องลองดู
เออโอ้ยคุ้มครับเกือบสองโลครับหกสิบบาทนะคุ้มมากครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะรีวิวให้ดูนะครับคลิปนี้ไม่ทันแล้วล่ะนะครับเพราะว่า วันนี้หมดเวลาแล้วนะครับ
เวลา
ดูนะครับอาจจะมันอาจจะกลับกันอยู่นะครับแต่ ตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมจะลงใน ท้ายคลิปให้ดูนะครับว่าเหยื่อสูตรนี้นะครับใช้ได้นะครับวันนี้รีวิวเดี๋ยวให้ให้พ่อบัสยกขึ้นมาดูนะครับยกขึ้นมาดู วันนี้นะครับเหยื่อสองปั้นเท่ากำมือเนี่ย
เหลือเมื่อวาน
สอง
เหลือเมื่อวาน
เหยื่อเหลือเมื่อวานนี่ครับเศษวันนี้ถือโอกาสวันว่างก็เลย ยกไล่ขึ้นมาเลยทีละขั้นละขั้นละหยิบขึ้นมาเลยนะครับ ดูนะครับ <laughs>
โอ้ตัวงามด้วย งามเลย
นี่ดูครับ
โอ้ย
ไซส์สวยมากวันนี้ครับผมว่าเฉียดสามสี่ห้าโลเนี่ยสี่โลไม่อยู่ครับเนี่ยดูครับ
ตัวตัวงามตัวงาม
มีแต่ไซส์ปากแดงๆทั้งนั้นเลยนะครับ
ตัวนี้ตัวงาม
นี่ผลงานของเหยื่อน้องบาสนะครับเหยื่อที่ผมกำลังรีวิวให้ดูอยู่เดี๋ยวสูตรสองเดี๋ยวผมจะรีวิวให้ดูนะครับอีกครั้งหนึ่งนะครับมันทุกไม้ครับ
มันทุกไม้ครับ ฝากด้วย
อ่า นี่ครับน้าสมทรงนะครับเป็นพ่อน้องบาสนะครับก็
ครับฝากด้วยแล้วกันครับ
อ่าโอเคโอเค
เหยื่อน้องใหม่ลองดูครับ
เหยื่อน้องใหม่นะครับลองดูนะครับถ้าพี่น้องไปตรงไหนหมายไหนที่ ยังแห้วอยู่นะครับก็
โทร โทรติดต่อได้
ลองโทรติดต่อได้นะครับ เดี๋ยวจะลง ท้ายคลิปให้นะครับเบอร์โทร วันนี้นะครับก็ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ จะได้ลงนะครับถ่ายมาที่ผมเลยจะได้ลงเก็บกุ้งนะครับอันนี้
อ้าว อ่าอ่าอ่าพับขาเก่งหน่อย <laughs>
<laughs> โอ้มีแต่หอยละมั้งเข้าเนี่ย
อ่าลองดูลองดูลองลงลงนานป่ะ ลงไว้กี่ชั่วโมง
ลง ลงประมาณสิบเอ็ดโมง
สิบเอ็ดโมง มีไหม
<laughs> มีแต่กระดีกับหอย
มีไหม ว่างเปล่าเลยมีมีอยู่พี่แต่ว่า <laughs> มีกี่ตัวไม่รู้
เฮ้ยแต่มีอยู่
<laughs> มีมีมีโอเคมีอยู่
เออมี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 
มีอยู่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 
ถ้าลงลึกกว่านี้ได้กินแน่ได้ตัวแน่แน่อ่า
ใช่ใช่เพราะว่าอากาศมันร้อนไงพี่ถ้าเช้าเช้าอะถ้าเราดักเย็น
มีมีมี
มาเก็บเช้าอะมันมีมันมีลุ้นไง
มีมีถ้าถ้าจะแค่เอา
ครับ
เอาไอ้ไอ้เสียบเบ็ดก็ได้
ได้ได้เพราะว่าเพราะว่าอากาศมันร้อนมันจะลง มันจะลงลึกแล้วล่ะ กุ้งอ่ะ
มันมันลงลึกมันต้องหย่อนลึกๆอันนี้แค่วางริมตลิ่งเฉย
มันจะเป็นแบบนั้น ใช่เพราะกุ้งมันจะเป็นแบบนั้น ครับลองดู
ดูครับดู
ดูดู ก็ดี
ก็แต่ก็ดี
ก็ดีอีกแล้ว <laughs> กุ้งมีกี่ตัว มีสิบกว่าตัวได้อยู่พี่พอมีพอมีพอมี
เฮ้ย กว่าตัวอยู่นะ เก็บกว่าตัวอยู่เกี่ยวเบ็ดได้อยู่
เกี่ยวเบ็ดได้อยู่ ใช่
คือมันเหยื่อใส่น้อยด้วย
ครับ
ไป
ไป
เดี๋ยวไปฝั่งนู้นครับ
ไหนล่ะ
สองอีกอีกสองอีกสองหลัง
อีก สองหลังเอาทุกอย่าง <laughs>
ว่าจะเอามาปักใส่ไอ้นี่ด้วย
มันต้องเช้าพี่ช่วงเช้าอ่ะ
นี่นะครับ เหยื่อนะครับนี่กล้องหลังแล้วนะครับ
อ่า
เหยื่อสูตรนี้นะครับก็ถ้าเห็นโลโก้อย่างนี้นะครับก็ฝากด้วยแล้วกันนะครับ
มีเบอร์โทร
เอาไปลองดูก่อนนะครับเบอร์โทรมีเดี๋ยวจะปักให้นะครับ
ครับ
ศูนย์ เก้า สี่
ศูนย์เก้าสี่สี่
สี่ เจ็ด ห้า หก ศูนย์ หก ห้า นะครับน้องบาสนะครับ
มีสองเบอร์สองเบอร์
อ่ามีสองเบอร์ อ่าดูกัน
เอาอีกหลังอีกหลัง
ขึ้นลมกัน
เก็บร่มก่อนกันเลยนั่นแหละ
โอ้ยน้ำน้ำน้ำ
น้ำน้ำน้ำต้องหารองเท้านินจามั่งเก็บไว้ท้ายรถ คิดว่าอ๋อลืมมันต้องรับหลานด้วยไหมเหรอ ใช่ไหมต้องรอรับหลานด้วยไหม
นะ ไม่ไม่ไม่ เขาเรียนออนไลน์
อ๋อ ดูหลังนี้ดูหลังนี้ก็ดีอีกแล้ว
เดี๋ยวก็ดี
ไม่พลาดก็ดี
แต่กุ้งมีอยู่
กุ้งพอมี
กุ้งมีอยู่
ตกปลาได้อยู่
เฮ้ยมีกุ้งอยู่
มีไหมพี่
สิบกว่าตัว
โอเค
แต่ไม่ผ่านหรอก
ใช่ใช่ เอาเอาเอาใจเย็นใจเย็นใจเย็น มันต้องลงเช้าลงเย็นน่ะมากู้เช้า หรือว่าเพราะว่าเพราะว่าอากาศมันร้อนมันจะลงลึกกุ้ง
มันต้องลงไว้ทั้ง ลงลงไว้ทั้งวัน
ครับกุ้งมันลึกไงกุ้งมันร้อนมันจะลงน้ำลึก กุ้ง
โอ้ยหอยเข้าเพียบเลยตัวนี้
โอ้โห
หอยบานเลย
โอ้โหหอยเต็ม <laughs> เชอรี่ดังนั้นเลยน้องเชอรี่
กุ้งสวยๆทั้งนั้นเลย
มีว่าเวะได้ไหมกุ้งอ่ะ
ตัวใหญ่ด้วย
ต้องต้องคัดเอา ต้องเลือกเอา
เรียบร้อยครับกุ้ง วันนี้มีตัวครับมีตัวเห็นไหมครับนี่ดูใกล้ๆครับ
ได้เมาได้เมา ได้เมา
หนึ่งมื้อครับได้ก้อยเด้อพี่น้องเด้อเนี่ยครับรักกันดีด้วย
มีเมาครับงานนี้มีเมา
<laughs> เย็นนี้มีเมา <laughs> นี่ขนาดเอาลงแค่ริมตลิ่งนะเนี่ยนะครับริมตลิ่งตรง
มันต้องลงนู่น
นี่ครับมันต้องลงลึกๆนะครับต้องลงไปปักสรุปยอด สี่กิโลครับ วันนี้ สุดยอด มันทุกไม้